ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP เป็นข้อตกลงเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้ผู้ส่งออกของเล่นในมณฑลเจ้อเจียง ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนปี 2022 การส่งออกของเล่นจากเมืองหนิงปัว มณฑลเจ้อเจียง ไปยังประเทศสมาชิก RCEP สูงกว่า 5,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 27.4 จากปี 2021 ในเมืองหนิงปัว คนงานผู้ผลิตของเล่นกำลังบรรจุจิ๊กซอว์เพื่อส่งออก ปี 2022 บริษัทนี้ส่งออกของเล่นมูลค่า 180 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 30 เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยส่งออกไปยังประเทศสมาชิก RCEP อาทิ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ ผู้จัดการแผนกธุรกิจต่างประเทศกล่าวว่า
比如说这款产品，这款产品呢是我们一个国风系列的拼图，
จิ๊กซอว์สไตล์จีนแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ เป็นที่นิยมในตลาดต่างประเทศ
它体现了我们其实
โดยผู้ประกอบการได้ประโยชน์อย่างมากจากข้อตกลง RCEP RCEP เริ่มบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม
现在的零关税政策。
2022 โดยมีสมาชิก 15 ประเทศประกอบด้วยประเทศสมาชิกอาเซียน
那么这个政策出来以后，产品在当地市场的一个价格。
10 ประเทศ คือบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม รวมถึงจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
根据企业出口玩具的品种
ผู้จัดการแผนกธุรกิจต่างประเทศกล่าวด้วยว่า
和目的地，
ด้วยนโยบายปลอดภาษีทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตเพิ่มการต่อรองในตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น
指导企业合理选择RCEP 证书和其他原产地证书，帮助企业制定
ภายใต้ RCEP มากกว่าร้อยละ 90 ของสินค้าทั้งหมดที่ซื้อขายในภูมิภาคนี้ จะถูกเก็บภาษีเป็นศูนย์ในที่สุด กรมศุลกากรและภาษีท้องถิ่นให้คำแนะนำว่า
最优化的关税享惠。
บริษัทต่างๆ ควรศึกษาเรื่องการขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า และหนังสือรับรอง RCEP เพื่อสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ